DriveCraze TV ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องที่รวมที่สุดของรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวจริงขับจริงและบอกทุกเรื่องแบบไม่มีกั๊กถ้าคุณรักรถชอบความเร็ว หรืออยากรู้ว่ารถรุ่นไหนคุ้มจริง ก่อนใครที่นี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveCraze TV ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ทุกวัน DriveCraze TV ขอพาทุกคนเข้าสู่การเดินทางใหม่กับรถกระบะในตำนาน 2025 Toyota Hilux Revo ที่ในปีนี้กลับมาพร้อมความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และน่าตื่นเต้นที่สุดในรอบหลายปี ใครที่เป็นแฟนโตโยต้าหรือกำลังมองหารถกระบะที่ทั้งแกร่ง ประหยัดน้ำมันและทันสมัยบอกเลยว่าห้ามพลาดการรีวิวครั้งนี้เด็ดขาด เพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุม ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยการใช้งานจริง และความคุ้มค่าแบบจัดเต็มพร้อมทดลองขับกันยาวๆ จนคุณรู้สึกเหมือนได้ขับเอง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ 2025 Toyota Hilux Revo ปีนี้มาในรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว ดุดันมากขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดกันชนหน้าถูกปรับให้ดูบึกบึนและสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายรอบคันเน้นความแข็งแกร่งแต่ก็แฝงด้วยความเรียบหรู ฝากระโปรงหน้าถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพิ่มมิติความแกร่งให้รถ ข้างตัวถังมีการเพิ่มลวดลายที่ดูมีมิติ ส่วนด้านท้ายก็มีไฟท้ายแบบ LED ทรงใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิม ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วลายใหม่ที่เน้นความดุดันและการยึดเกาะที่ยอดเยี่ยม เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความเงียบความนุ่มนวลและความหรูหราที่ไม่เคยมีในกระบะมาก่อน เบาะหนังสีทูโทนดีไซน์ใหม่ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมระบบควบคุมต่างๆที่ใช้งานได้ง่ายหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพจาก JBL พร้อมลำโพงรอบคันเติมเต็มทุกการขับขี่ด้วยบรรยากาศพรีเมียม มีช่องชาร์จไร้สายและพอร์ต USB ครบทุกตำแหน่งเบาะหลังมีพื้นที่กว้างนั่งสบายพร้อมแอร์แยกส่วน ใต้ฝากระโปรงของ 2025 Hilux Revo มาพร้อมขุมพลังใหม่ที่ทั้งแรงและประหยัด มีทั้งเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร และรุ่นใหม่ไฮบริดดีเซล 2.8 ลิตร ที่ให้กำลังมากกว่าเดิมพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองทันใจ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลุยน้ำหรือบรรทุกหนักก็สบายระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับจูนมาใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและทันใจยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถปรับโหมดได้ทันทีรวมถึงระบบช่วงล่างที่พัฒนาให้เกาะถนนดียิ่งขึ้น ไม่สะเทือนแม้ทางขรุขระ ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าใส่มาแบบจัดเต็มมีระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยจอดพร้อมกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้ขับขี่และจอดรถในเมืองใหญ่ได้อย่างมั่นใจ รวมถึงโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงตามมาตรฐานสากล และถุงลมนิรภัยรอบคัน หนึ่งในไฮไลท์ที่น่าสนใจที่สุดของรุ่นปี 2025 คือระบบ Connected Service ใหม่ที่สามารถสั่งงานรถผ่านแอปบนมือถือ ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถจากระยะไกล ตรวจสอบสถานะรถหรือแม้แต่ค้นหาตำแหน่งที่จอดรถ นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อลืมของไว้ในรถ และระบบเตือนผู้โดยสารด้านหลังสำหรับความปลอดภัยของเด็ก DriveCraze TV พาออกเดินทางทดลองขับจริงทั้งในเมืองถนนหลวงทางลูกรังและภูเขาสูงเราจะได้สัมผัสว่ารถคันนี้สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพถนนได้ดีแค่ไหน เริ่มจากในเมืองการบังคับเลี้ยวของพวงมาลัยทำได้ดี มีรัศมีวงเลี้ยวที่แคบคล่องตัวแม้ในซอยแคบ เบรกตอบสนองไวเข้าโค้งนิ่งและมั่นใจต่อมาเป็นถนนหลวงขับด้วยความเร็วสูงเครื่องยนต์ยังคงเงียบ ไม่มีอาการสั่นหรือเสียงลมเข้าห้องโดยสาร ส่วนทางลูกรังระบบช่วงล่างซับแรงสะเทือนได้ดีมาก ไม่เด้งไม่กระแทกแม้จะไม่มีผู้โดยสารนั่งเต็มคัน ปิดท้ายด้วยการปีนเขา Hilux Revo ก็ยังคงแกร่งปีนขึ้นได้แบบไม่ต้องเร่งเครื่องมาก ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทำงานได้ดีเยี่ยม หลังจากขับไปกว่า 200 กิโลเมตร เรามาดูอัตราการกินน้ำมันเฉลี่ย ปรากฏว่าในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรได้ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่นไฮบริด 2.8 ลิตร ประหยัดถึง 18 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับรถกระบะขนาดนี้ เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Isuzu D-Max หรือ Mitsubishi Triton Hilux Revo 2025 ยังคงมีจุดเด่นในเรื่องของความทนทาน ศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ค่าอะไหล่ไม่แพง และราคาขายต่อที่ยังคงดีมาก เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายครอบครัวยังคงไว้วางใจในชื่อเสียงของโตโยต้า ในด้านราคารุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 699,000 บาทไปจนถึงรุ่นสูงสุดที่มีเทคโนโลยีครบๆอยู่ที่ประมาณ 1,299,000 บาท ซึ่งเมื่อมองจากสิ่งที่ได้มาแล้ว ถือว่าคุ้มค่าไม่น้อยสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งใช้งานและความหรูหราในคันเดียว ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอยาวๆกับ DriveCraze TV ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveCraze TV ด้วยนะแล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถรุ่นถัดไปที่สนุก ตื่นเต้นและจัดเต็มเหมือนเดิมจ้า